ทุกอย่างมันก็มีเหตุภายนอกเหตุภายใน เหตุภายในก็อย่างที่บอกมาว่าก็อยู่ที่ใจของแต่ละคน เดี๋ยวนี้ของเราใจมันอยู่ข้างในแล้ว <laughs> เลยมันเย็นฉ่ำสว่างอยู่ข้างใน ก็อยากให้เองทำให้เย็นฉ่ำตามมาข้างใน แต่เองก็ไม่ค่อยจะเชื่อข้าก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยได้แต่ทำให้ดู นี่เป็นเหตุภายใน ก็อยู่ที่ใจของแต่ละคน ว่าทำให้มันสะอาดขึ้นมาแล้วมันก็เย็นฉ่ำขึ้นมาพอเก็บใจเอาไว้ในตัวไม่โลภไอ้ที่โลภคือใจออกไปอยากได้ของคนอื่นไอ้ที่โกรธใจก็ออกจากตัวอยากทำลายคนอื่นไอ้ที่หลงใจไปงุ่นง่านงุ่นง่านอยู่ข้างนอกแล้วไม่รู้จะอะไรก็ไม่รู้นะก็ไปอยู่ข้างนอกนั้นที่จะแก้ไขก็เอาใจมาอยู่ในตัวนี่แก้ด้วยเหตุจริงๆเลย แล้วพออยู่อย่างเงี้ยไม่โลภอยากได้ของใคร ก็ดีแล้วระดับหนึ่ง ถ้าใจ ให้ทานไปด้วย มันยิ่งเจ๋งหนักไปอีกอะไรที่มีอยู่คิดว่ามันพอจะเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างของเราก็มีเยอะแยะแล้วไปแบ่งกันไป ไอ้ที่ขาดแคลนอยู่ได้เป็นสุขกันเขาก็จะเป็นสุขขึ้นมาตามเรามาอีกด้วยมันก็ยิ่งดีแล้วก็ ไอ้ที่มันทำจะให้เราหงุดหงิดหงุดหงิดพอเรารักษาศีลเข้าใจมันอยู่ในตัวบรรยากาศมันก็เลยดีไอ้ที่คิดระแวงว่าเราจะโต้ตอบไปกับเขาว่ายังไงนะเห็นเราเงียบซะ มันก็เขาก็เลยกลายเป็นตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังมันก็ยิ่งเย็นลง ยิ่งเราทำภาวนาใจใสๆอยู่ข้างใน ไล่ดูเหตุดูผลอ๋อไอ้ที่เองเกะกะเกเรกันอยู่เพราะใจเองอยู่ข้างนอกเหมือนใครเหมือนข้ามาก่อนนี่แหละ เดี๋ยวนี้ของเราใจมันอยู่ข้างในแล้ว <laughs> เลยมันเย็นฉ่ำสว่างอยู่ข้างในก็อยากให้เองทำให้เย็นฉ่ำตามมาข้างในแต่เองก็ไม่ค่อยจะเชื่อข้าก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยได้แต่ทำให้ดูนี่เป็นเหตุภายในส่วนเหตุภายนอกอ๋อ เอาปลูกต้นไม้ต้นไร่ ปลูกเยอะๆหน่อยแดดมันก็ ทุเลาลงมาหน่อยนึงแล้วก็ดี แต่ว่ากว่าไอ้ต้นไม้นี่จะโตนะเป็นปีนะ แต่ก็ยังดีก็ไม่ทำจะทำอะไรอีกบ้างก็แล้วแต่งั้นอย่าไปเผาป่านะใช่เผาไอ้โน่นเผานี่ควันให้คลุ้งแดดก็ร้อนอยู่แล้วเองเผามันก็ยิ่งร้อนหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นอย่าไปเผาไอ้นั่นอย่าไปเผาไอ้นี่นะ ทำอะไรที่ต้องใช้เชื้อเพลิงมากๆแล้วมันก็เพิ่มความร้อนให้กับโลก หยุดซะบ้างสิดีแล้วแหละนั่นเป็นเหตุภายนอกส่วนเราน่ะทำบุญนั่นเหตุภายใน ก็แยกให้ออกถ้าภายนอกภายในไปพร้อมกันโอ้ยโลกนี้มันก็วิเศษสิลูกเอ้ย แค่นี้แหละ ชัดบ่ <laughs>